สวัสดีครับ กับพี่น้อง ทั่วประเทศเป็นหย่อมๆตอนนี้มาถึงร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ไปนอนที่โคราชหน่อย เราจะเปิดมาให้ชมนะครับคราวนี้ แลนด์มาร์คสวนป่าเมืองสรวงนะครับ เสร็จเรียบร้อย วางไม่ได้เสร็จเรียบร้อย เริ่มลงกันแล้วนะครับ ผมก็ต้องรีบกลับมา ดูแล ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ พี่น้องใครที่อยู่ ร้อยเอ็ดนะครับ อยากมาเที่ยวหานะครับมาเที่ยวหาเป็นสวนป่าแลนด์มาร์คสวนป่านะเราจะมีครบวงจรที่นี่ เริ่ม ทำแล้วนะครับ อ่าผมเป็นโควิดหรือเปล่าวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ ตรงเลยร้านอาหารเซเลเตมานิดเดียวนะติดติดร้านอาหารเซเลเตเลยนี่กำลังลงไม้ล้อมนะครับ มังมีใหญ่ผม นี่ตรงนั้นพยุงพยุงใหญ่นะพยุงแตกแล้วพยุงผม แตกแล้วนี่ก็ทำเป็น <coughs> สวนป่านะครับ เดี๋ยวจะเดินไปรอบๆพาเดินเลยนะครับ ลงจากรถมาขาอ่อนเลยผม ตัวเบาเลย มีเป็นโซนอาหารดนตรีนะครับนี่ก็ ปั้นขึ้นมาเป็น ลาน เดี๋ยวจะมีลานคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เวทีคอนเสิร์ตในคันทรีคันทรีหน่อย อำเภอเมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใครพี่น้อง ที่มาเที่ยวมา ฝั่งกันนี้นะครับเขาจะมีที่พักนะครับมีที่พักให้เป็นบ้าน บังกะโล ปีนี้ ไม่ไม่นานนะครับปีนี้ต้องต้องได้เปิดนะครับปีนี้ต้องเสร็จ มีช่างเขาปั้นไว้นะครับปั้นให้คนมาขอหวย จะทำแนวแบบ น่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ ก็ภารกิจช่วยครูแดนยังไม่เสร็จนะครับ แต่ <coughs> ผมก็ ทิ้งงานไปนาน <coughs> ที่กาฬสินธุ์อีก ไม้ล้อมก็ รอได้ได้ป่าก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเอา ตอนนี้ก็ หาไม้ในป่าเลยเอามา เอามาใช้งานเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นประมาณเวทีคอนเสิร์ต เดี๋ยวขึ้นที่สูงให้ดูนะครับ อยู่ตรงกลางทุ่งนาเลยนะครับ แต่ที่นี่จะทำเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อน ตรงนี้จะเป็นบ้านวินเทจหน่อยนะครับ บ้านเท่ๆตรงนี้หลังแรกกำลังจะทำนะครับ บ้านเป็นทรง ทรงอิตาเลียนนะครับ บ้านฝรั่งแหละ กำลังลงเสา ต้องรอให้ดินมันแน่นนิดนึงนะแล้วก็มาเทเทปูนดักกันไว้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นลาน อเนกประสงค์ เหมือนคล้ายๆลานคอนเสิร์ตด้วยแต่ตรงนั้นก็เป็นเวที ทำไปทำมาแคบนิดเดียวครับ ขนาดหกไร่เนี่ย ทำไปทำมาแคบนิดเดียว อุ้ย นี่ครับลงเสา ทำเป็นตัวนี้เป็นเรือน เป็นบ้านวินเทจนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยติดตามดูแล้วกันนะโซนนี้จะเป็นบ้านทั้งหมดนะครับตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย แล้วก็มีเปิดให้คน มาเช่าพัก รายวันด้วยนะครับ ประเทศไทยไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูกัน เดี๋ยวต้นไม้ต้อง เอาต้นมังมี ต้นมังมีมาลงนะครับต้นมังมีแล้วก็ต้น อื่นๆที่พอจะหาได้ อันนี้ก็ตีพังไว้แล้วนะครับ ใครจะมาทำ ธุรกิจที่เมืองสวงนะครับก็ผมว่าเขาทานนะมีที่แปลงนึงจะขายนะครับสิบหกไร่ถัดไป ออกไปทางนู้น ถมแล้ว ติดกับการไฟฟ้าเมืองสวงนะครับใครที่เป็นนายทุนอยากจะมาทำ ธุรกิจอะไรที่นี่นะครับก็ลองดูนะครับ มันเป็นศูนย์กลางระหว่าง ร้อยเอ็ดสุรินทร์ บุรีรัมย์ อำเภออาจสามารถสุวรรณภูมิ เอ่อ เกษตรวิสัย อำเภอเมือง นะครับมันเป็นเขตระหว่างกลางที่แบบ คนคนเข้ามาใช้บริการได้โอ้ยเอาละทีนี้ สายดูดครับพี่น้อง <laughs> แดนยังเงียบอยู่ก็ คงไม่น่าลงมาเลย เอออ่ะ อ่ะเอาเข้าไปขึ้นไม่ได้อีก เรียบร้อยครับพี่น้อง อ่ะเอออ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนอ่ะเละ เป็นดินทรายนะครับ แถวนี้ดินทรายมันเยอะ ถ้าเป็นเขตร้อยเอ็ดสุรินทร์อะไรพวกนี้ทรายมันเยอะ เนี่ยมั่งมีที่ว่าผมเอามา จากป่านะครับ ฟอร์มสวยมากตัวเนี้ย ติดแล้ว อันนั้นหน้ายี่สิบ หน้ายี่สิบสอง ตัวนู้นพยุงนะครับเดี๋ยวไปดูพยุง อันนี้หน้าสิบแปดนิ้ว ตัวนี้สวยมากครับ อันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ เอามาใช้เอง ไม่ได้มาขาย ต้นอื่นขายไปแล้ว นี่เขาเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง โอ้ย น่าจะเป็นหวัดผมไม่หวัดก็โควิด <coughs> นี่พยุงครับ พยุงร้อยปี มหาโชคนะครับมหาโชคล้อมด้วย ไทรมหาโชคเป็นต้นพยุงนะครับหลายเป็นร้อยร้อยปีแหละคือไม่มีแก่นนะครับเขาไม่ให้แก่นมา ก็คือเจ้าของ เจ้าของต้นไม้คือท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละท่านไม่ให้แก่นใครนะครับท่านไม่ให้แก่นใครก็เลยไม่มีใครได้ นี่กิ่งแตกสวยงามแล้วนะครับ รอดนะครับต้นนี้มีมีที่มาที่ไปนะครับ เอ่อ จะว่าบังเอิญก็ไม่ใช่ จะว่าท่านอยากมาอยู่กับเราก็คิดได้ คือผมจะไปซื้ออีกสองต้น สองต้นเนี่ย ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าในหน้างี่เง่านะครับผมก็เลยหนีในหน้าด่าในหน้าไปแล้วก็เลยกลับมาอีกต้นหนึ่งไม่ตั้งใจมาดูหรอกพอมาเห็นต้นนี้ปุ๊บโอ้โหถูกตามากครับ เหมือนท่านมีเหตุอยากจะมาอยู่กับเราให้ให้สลัดไอ้สองต้นนั้นไป <coughs> สวยนะครับ เป็นพยุงใหญ่ ทีนี้เรา เราไม่ได้ทำ ที่ขายไม้ล้อมนะครับทำเป็นแลนด์มาร์กนะครับ เป็นสวนสาธารณะเดี๋ยวพอมันเสร็จแล้วมันจะสวยเองนะครับ โอเค ล้างเท้าก่อนครับเละเทะเลย ได้นอนอยู่ประมาณ ตีหนึ่ง สามชั่วโมง สามชั่วโมงก็ออกเดินทางต่อนะครับ รอบนี้ผมขับรถช้านะผมกลัวน็อกร่างกายมันช็อต เดี๋ยวเข้าไปถมที่เทปูนลานฟืนก่อนนะครับมันหลายอย่าง นี่ช่างก็ลงลงมือแล้ว ช่างก็ลงมือทำ อันนี้จะทำเป็นตัว โครงประคองไม้ก่อนนะครับ โครงประคองต้นไม้ก่อน เดี๋ยวหาต้นไม้มาลงไว้เยอะก่อนนะครับ ไปแล้ว ฝากด้วยนะครับผมแลนด์มาร์คสวนป่าที่อำเภอเมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในเร็วนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ รออีกนิดนึง อู้ยใครเอา ถั่วเขียว แป๊บเดียว ถั่วนี่ออกลูกเลยเออ ลูกถั่ว ไปแล้วครับ